รู้ไหมคะว่าสหรัฐเนี่ยค่ะแบน TikTok เนี่ยมันก็ดูเหมือนจะแบบเป็นเรื่องของผลประโยชน์ใช่ไหมคะ แต่รู้ไหมคะว่าเหตุเบื้องลึกเบื้องหลังเนี่ยมันเป็นเรื่องของการต่อสู้กันทางจิตวิญญาณโดยเฉพาะเลยค่ะ หรือที่เรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า spiritual warfare นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะ Engtransform ภาษาอังกฤษจิตวิญญาณนะคะ จะมาเล่าให้ฟังค่ะว่าเบื้องหลังการต่อสู้เนี้ยมันคืออะไร แล้วมีผลทางตรงกับทางอ้อมยังไงกับเราบ้าง แล้วเขาทำแบบเนี้ยทำไม ติดตามเรื่องราวนี้พร้อมกับเรียนภาษาอังกฤษ และพัฒนาจิตวิญญาณไปพร้อมกันใน Engtransform ภาษาอังกฤษจิตวิญญาณค่ะ เหตุของการแบน TikTok เนี่ยค่ะมันเป็นเรื่องที่แบบเรียบง่ายมากเลย เราจะสังเกตได้ว่าสิ่งที่เราเห็นใน TikTok เนี่ยค่ะ กับสิ่งที่อยู่ในสื่อเนี่ย มันแทบจะเป็นหนังคนละม้วนเลยจริงไหมคะ We can see what actually happens on TikTok, not what mainstream media is presented. This could be one of the best examples I could provide to all of you. และนี่นะคะก็คือการประท้วงค่ะ ที่เกิดขึ้นจริงค่ะ เมื่อประมาณ สามถึงสี่ วันที่แล้วในประเทศฝรั่งเศสค่ะ ซึ่งถามว่าเราเห็นข่าวนี้ในสื่อโซเชียลทั่วไป แทบจะไม่เห็นเลยนะคะ นอกจากที่นี่ที่เดียวนั่นคือ TikTok ค่ะ แล้วการที่โดนควบคุมสื่อแบบนี้มันมีผลยังไงกับเราบ้าง แล้วเป้าหมายสูงสุดของการทำสิ่งนี้มันคืออะไร ฟังแล้วอย่าตกใจนะคะอาจจะดู beyond กว่าสิ่งที่เราเคยได้รับรู้มา เหตุเพราะว่าความรู้ในระบบการเรียนการศึกษาของเราเนี่ยมันค่อนข้างจำกัด The reason is they don't want us to know that we are living in a simulated reality. Simulated reality เนี่ยค่ะคำคำนี้คล้ายๆกับคำว่า virtual reality นั่นเอง เขาเนี่ยไม่อยากให้เราอะรับรู้ว่าโลกที่เราอาศัยอยู่ในโลกสามมิติ มันเป็นโลกเสมือน No, they don't want us to wake up and to see the truth that actually we are infinite light beings living in the matrix and to keep you to be slaves in this third dimensional world. คือพวกเขาว่าไม่อยากให้พวกเรานั้นตื่นขึ้นมา แล้วก็รับรู้เห็นความจริงว่าจริง ๆ แล้วว่าพวกเราเป็นสิ่งมีชีวิตกายแสงนั้นที่มาอาศัยในร่างของกายหยาบ แล้วเราก็ใช้ชีวิตอยู่ในเกมเกมกายหยาบเนี้ยที่เรียกว่า Matrix นั่นเองค่ะทำไมมันถึงเป็นโลกเสมือนใช่ปะในจักรวาลเนี้ยมันไม่ได้มีแค่โลกกายหยาบอย่างเดียว แต่ในจักรวาลเนี่ยมันเป็นโลกของพลังงาน ซึ่งเราก็เป็นพลังงานชนิดหนึ่ง กายหยาบก็เป็นพลังงานชนิดหนึ่ง ก่อนที่เราจะมาเกิด เรามี God consciousness เราชอบเรียนรู้ชอบอะไรใหม่ๆชอบ new experience เราก็เลยตัดสินใจที่จะลงมาที่โลกใบนี้ เพื่อที่เรานั้นจะหาประสบการณ์จากการเป็นมนุษย์ บางครั้งเนี่ยนะเราอยู่ที่เนี่ยนานแบบจนเราลืมไปแล้วว่าเราอะมาจากไหนคือในแท้ที่จริงแล้วเราเป็น infinite light being นั่นเราเราเป็นสิ่งมีชีวิตร่างกายแสง เราไม่ใช่กายหยาบกายเนื้อแบบเนี้ยเราก็จะเข้าใจได้ว่าโอเค นั่นคือที่มาของเรา พอเราตื่นมากๆเข้า รับรู้อะไรมากๆเข้า สิ่งที่จะเกิดขึ้น you will see that who's lying to you, how they are lying to you. We've been mostly suppressed somehow emotionally, mentally, spiritually, and physically since being young. And that means we can't escape this reality and keep playing this game as a human being. Also, they don't want us to know that actually your human abilities are blocked by education system, media, and infinite loop of nine to five jobs in order to distract you from unlocking the true powers lying within you. ตั้งแต่เด็กกันมาเนี่ยเราจะมีความรู้สึกว่าเราจะถูกกดทับบางอย่าง เช่น เราจะถูกกดทับในเรื่องของการแสดงออก การเป็นตัวของตัวเอง ทำตัวอึกอักไม่ได้ต้องเป็นแบบนี้ ทั้งที่ผู้หญิงกับผู้ชายมี human abilities ที่เหมือนกัน หรือเวลาที่เราจะแสดงอารมณ์หรือจะแสดงความรู้สึก ก็มักจะมองว่ามันเป็นเรื่องของความอ่อนแอเป็นคนที่เข้มแข็งและในแง่อะไรอีกอะในแง่ของความคิด เวลาที่เราคิดหรือมีข้อสงสัย มีข้อพิจารณาอะไรบางอย่าง จะไม่สามารถตั้งคำถาม สร้างแง่มุมตั้งแง่กับอะไรบางอย่างได้เลย คุณเห็นปะว่าเราถูก suppress ทั้งหมด สี่ ด้าน ด้านกายภาพ ด้านความคิด อารมณ์ความรู้สึก สุดท้ายคือด้านของจิตวิญญาณ เราไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าสิโลกที่เราอยู่อ่ะมันเป็นโลกเสมือนชนิดหนึ่ง แล้วเรามาอาศัยในร่างร่างเนี้ยที่อยู่ในโลก ทรี ดี third dimensional world เนี่ย แล้วคนกลุ่มนั้นนะเขาไม่อยากให้เรารู้ว่าเรากำลังเล่นเกมเกมเนี้ยของเขาอยู่ คุณลองสังเกตดูนะ โลกเนี้ยมันบอกให้เราต้องมีต้องเป็นต้องได้ แล้วหลาย ๆ ครั้งบางทีเราทำงานแล้วก็เหนื่อย คือหมดแรงหมดเวลา สิ่งเหล่านี้มันมีนัยยะที่สร้างขึ้นมาเพื่อ distract เราออกจากตัวเรา Once your true powers are unlocked, you will ascend and escape this simulated reality. Ascend เนี่ย ถ้าเราแปลมันออกมาเนี่ย ascend แปลว่าขึ้นไปใช่ปะ แต่เวลาที่ your mind หรือ your soul ascends เนี่ยค่ะ คือหมายความว่าจิตคุณเนี่ยนะพัฒนา evolve ขึ้นไปจนไปสู่มิติที่สูงขึ้น ที่ไม่ใช่มิติของเกม สาม มิติที่เราอยู่ในตอนนี้นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ การแบน TikTok ที่เซฟเล่ามาทั้งหมดเนี่ยนะเขาไม่อยากให้ at the end นะเราค่อยๆ รับรู้ไปเรื่อยๆว่าความจริงมันคืออะไร เพราะฉะนั้นพอเราค่อยๆ รับรู้ความจริงว่าเนี่ยคือเขาสร้าง Matrix ให้เราเพื่อ distract เราทำไมล่ะ เราจะได้เป็นทาสเขาต่อไป อืม เราจะได้อยู่ที่นี่ต่อไป และเล่นเกมของเขาต่อไป คนกลุ่มนั้นเนี่ยเขาหวงแหนโลก ทรี ดี เป็นอย่างมากเลยค่ะทุกคน อันนี้คือสิ่งที่ไม่มีใครเขาอยากพูดกันนะนะ แต่ว่าเซฟมาแชร์ให้ฟัง เพราะว่าการที่เราจะเข้าใจสิ่งต่างๆ เหล่านี้ได้ มันไม่ใช่แค่เราได้ภาษาอังกฤษอย่างเดียวนะ แต่เราต้องเป็นคนที่พัฒนาจิตแล้วก็พัฒนาตัวเองขึ้นไปด้วย การที่เราจะเข้าใจและรับรู้ข้อมูลเหล่านี้บางครั้งมันไม่ใช่เรื่องง่าย แต่นะแต่แต่ถ้าเข้าใจได้ โลกของเราจะกว้างขึ้น เราจะไม่ตกเป็นทาสของอะไรหลาย ๆ อย่างที่สื่ออันนั้นส่งมาให้ อันนี้ส่งมาให้ เทรนด์นี้มา เทรนด์นั้นมา แล้วบางครั้งเราไม่ทันตัวเอง เพราะเราเราไม่ถูกสอนให้ใช้ชีวิตให้เป็นบางครั้งเราก็เลยจะรู้สึกว่าชีวิตเรากำลังถูกจูงจมูกด้วยอะไรบางอย่างตลอดเวลา การที่เราเนี่ยค่ะเป็นคนที่ฝึกภาษาอังกฤษให้กับตัวเอง และเป็นคนที่พัฒนาจิตวิญญาณให้กับตัวเองไปด้วยกันเนี่ยค่ะ มันทำให้โลกของเรากว้าง และไม่ตกเป็นทาสของสิ่งที่คนเหล่านี้เขากำลังสร้างเพื่อหลอกล่อเรา แล้วก็ทำให้เรานั้นอยู่ที่นี่ต่อไปนั่นเองค่ะ